ชีวิตไม่ได้เดินเป็นเส้นตรงนะครับคุณกำลังชมอสมการทางของโลกที่เราเลือก ขอเวลานิดนึงนะครับพอดีพวกสายเป๊ะเขาทักท้วงมาครับในคลิปที่แล้วของ BAB 2020 เนี่ยคลิปแรกของ BAB นะ ผมพูดประมาณว่าผมไปดูงาน BAB เนี่ยมาหลายครั้งแล้วแล้วก็ไม่ได้นานเท่าแต่รู้สึกว่ามันไม่ได้นานเท่าไหร่สายเป๊ะเขาเลยบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันจะไปดูหลายครั้งได้ไงวะเขาจัดมาเป็นครั้งที่2เอง ว่าสั้นก็ต้องขออภัยไว้ตรงนี้นะครับผมอาจจะสื่อสารไปได้ไม่เคลียร์คือครั้งที่แล้วเนี่ย2018นะครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ย BAB 2018 เนี่ยผมจำได้ว่าผมไปดูที่หอศิลป์กรุงเทพบางครั้งแล้วผมก็ไปเจองาน BAB ที่ช่างช่วยอีกจำได้ว่าไปดูการแสดงของอาจารย์พิเชษฐ์ กลั่นชื่นนะครับที่นั่นก็อินดี้มากครับชอบแต่ก็ถูกต้องครับงาน BAB เขาอาจจะไม่ได้จัดมาหลายครั้งมากนักแต่ว่าแต่ละครั้งเนี่ยเขาจัดอยู่ในหลากหลายสถานที่นะครับก็ไอ้ที่ผมบอกว่าไปหลายครั้งเนี่ยก็หมายถึงว่าผมไปที่นู่นครั้งหนึ่งที่นี่ครั้งหนึ่งน่าจะเป็นลักษณะอย่างนั้นก็ต้องยอมรับกันตรงๆนะครับว่าผมเป็นมนุษย์ประเภทที่ไม่ได้จดจำเรื่องราวของวันหรือว่าเวลาแบบเป๊ะๆว่าไอ้งานนี้จัดครั้งแรกที่ไหนอะไรยังไงถ้าเกิดในตัวเนื้องานเองเขาไม่ได้บอกว่าเขาจัดมากี่ครั้งแล้วเนี่ยบางทีผมก็จำไม่ได้หรอกครับว่าจัดเป็นครั้งที่เท่าไหร่ ส่วนตัวผมเนี่ยผมเป็นคนที่จะโฟกัสในเรื่องของ มุมมองหรือว่าสิ่งที่ศิลปินเนี่ยเขานำเสนอในผลงานมากกว่าผมรู้สึกว่าตรงนั้นมันเป็นสาระในชีวิตผมมากกว่าครับในการสื่อสารบางครั้งมันก็เลยอาจจะห้วนๆหรือว่ารวบรัดไปหน่อยแต่ไงก็ขอขอบคุณนะครับคนที่ทักท้วงเข้ามาเตือนเข้ามา ก็จะได้เปิดโอกาสให้เราเนี่ยได้อธิบายเนาะในบางจุดที่เราอาจจะห้วนไปข้ามไปหรือว่าให้ข้อมูลที่ผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย กาลครั้งหนึ่งนานมามีมนุษย์อุบัติขึ้นมาบนโลก เกิดแก่เจ็บตายเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในโลกใบเบี้ยวๆใบนี้แหละครับ แต่มนุษย์เนี่ยดันเสือกมีหมูครับเป็นผู้ปกครอง มนุษย์ต้องอยู่ภายใต้การปกครองของไอ้หัวหมู ดุ้นนี้แหละครับ แล้วอยู่ดีๆนะครับ การที่เกิดมาอยู่ใต้อาณัติของไอ้หัวหมูสีชมพูเนี่ยครับมันก็ทำให้มนุษย์เนี่ยได้กลายเป็นควายครับ ใช้ชีวิตวนๆไปครับควายเหลืองควายแดง ควายสีน้ำเงินควายสีดำควายสีเขียวก็มีนะครับ ก็เดินไปครับใหญ่บ้างเล็กบ้างบางตัวก็คลานไปครับ ตามแต่ วิทยาฐานะความมีอิทธิพลความด้านได้ไออดของใครของมัน แล้ววันหนึ่งครับเดินไปเรื่อยๆเป็นวงกลมมันก็แก่ตัวลงไปเรื่อยๆครับเวลาของเจ้ามนุษย์ที่กลายเป็นควายเนี่ยมันก็เริ่มจะหายไปทุกทีทุกทีครับ เวลาใกล้จะจบลงสุดท้ายครับก็เดินขึ้นแท่น ทางด่วนครับเขาให้ขึ้นแท่นนะครับสูงขึ้นไปเรื่อยๆ สูงไปจนมันไม่มีที่ไปต่อ สุดท้ายก็ต้องถ่อลงมาครับกระโดดเข้าปากไอหมูผู้ปกครองตัวนี้อยู่ดีครับ นี่คือโชคชะตาของเหล่าพลควายทั้งหลายแหละครับ นี่ก็คือนิทานสดนะครับ ก็แค่อนุมานออกมาจาก งานศิลปะชิ้นนี้ครับ ซึ่งมันอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับความตั้งใจในการนำเสนอของศิลปินเขาหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวอันนี้เราลองมาดูกันดีกว่าครับเดี๋ยวดูในสูจิบัตร งานศิลปะชิ้นนี้นะครับเป็นศิลปะจากศิลปินชาวสปป.ลาวครับบ้านกกไซนะครับศิลปินเนี่ยมีชื่อว่า Souliya Phoumivong ครับ สุริยา ภูมิวงศ์นะครับเป็นศิลปินแอนิเมชันแล้วก็สื่อใหม่ครับ New Media เดิมทีเขาเป็นจิตรกรและเป็นสมาชิกของพื้นที่ทางศิลปะแห่งแรกในประเทศลาวนะครับโอ้ และเริ่มหันมาสนใจการถ่ายภาพและแอนิเมชันในขณะที่พำนักอยู่ในประเทศญี่ปุ่น ในปี 53 ครับและได้กลายเป็นหนึ่งในศิลปินสื่อชั้นนำของลาวโดยส่วนใหญ่เขาทำแอนิเมชัน Stop Motion โดยใช้โมเดลเป็นดินเหนียวครับไอ้ที่เราเห็นเนี่ยก็น่าจะเป็นดินเหนียวด้วยมุ่งเน้นสะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงในสังคมลาวที่เกิดจากการเข้ามาของเทคโนโลยีและเศรษฐกิจแบบเปิดอันสังเกตได้จากข้อมูลและทรัพยากรทางวัตถุที่ไหลเวียนมากขึ้นทำให้เกิดความต้องการใหม่ๆผลงานศิลปะจัดวางฉายวิดีโอชิ้นล่าสุดของเขาตั้งคำถามเกี่ยวกับความเคยชินกับการตามกระแสทั้งรู้ตัวแล้วก็ไม่รู้ตัวนะครับผ่านฝูงควายหลากสีที่เดินวนไปวนมาล่อลวงตัวละครเอกที่เป็นมนุษย์ให้เข้าร่วมฝูงครับ ผลงาน Flow นะครับผลงานชิ้นนี้มีชื่อว่า Flow ผลงาน Flow ในปี 2563 ครับของสุริยาสะท้อนชีวิตอันห่างไกลความเจริญในบ้านกกไซครับใกล้กับแม่น้ำโขง ก็ติดกับฝั่งไทยเนี่ย ผลงานดังกล่าวเป็นแอนิเมชัน Stop Motion นะครับ คือที่เห็นเนี่ยมันเป็นงาน Installation เนาะจัดวางแต่ว่าจริงๆอ่ะด้านข้างของผนังในพื้นที่จัดแสดงครับก็จะมีแอนิเมชันอีกชิ้นหนึ่งครับที่อยู่ในจอด้วย ฉายภาพควายน้ำหลากสีนะครับและมนุษย์ขณะที่มุ่งหน้าลงเหวโดยไม่มีการปริปากทักท้วงกัน การเชื่อฟังและยอมจำนนทำให้ฝูงควายเนี่ยเดินตามกันโดยไม่แตกแถว <laughs> ยังไงก็ตามครับควายบางตัวก็มีความเท่าเทียมกันมากกว่าควายตัวอื่นๆ ความเท่าเทียมกันมากกว่าควายตัวอื่นๆสรุปแม่งเท่าเทียมหรือไม่เท่าเทียมวะ ผมว่ามันเป็นคำพูดที่ฉลาดมากนะความเท่าเทียมกันมากกว่าควายตัวอื่นๆ พวกเขากลายร่างเป็นมนุษย์นะครับที่กำลังก้าวย่างบนทางหลวงที่ไม่ได้มุ่งหน้าไปที่ใดในที่สุดความโลภและความตะกะก็พาพวกเขาไปสู่จุดหมายการหลบหนีสุดท้ายครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 2 นะครับ ที่เราพามาดูงาน Bangkok Art Biennale นะครับ ปี 2020 หรือว่าแบบ 2020 ครับ ก็ถ้าจะพูดกันง่ายๆ Bangkok Art Biennale เนี่ยมันก็คือการแสดงงานเทศกาลศิลปะนานาชาติร่วมสมัยครับ มีทั้งศิลปินชาวไทยแล้วก็ศิลปินชาวต่างประเทศนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะทำเป็นคลิปเก็บเอาไว้นะครับ เพิ่มเติมจากคลิปที่แล้ว แต่งานแสดงจริงๆนี่มีผลงานอีกมากมายหลายชิ้นเลยครับ ก็อยากให้ไปดูกันนะครับ Bangkok Art Biennale เนี่ยจะจัดถึงสิ้นเดือนของมกราปี 2021 นะครับ สิ้นเดือนมกราปีหน้าครับ ใครสนใจก็เข้ามาดูกันได้ครับ มีจัดแสดงอยู่หลาย ๆ ที่เลยครับ ทั้งมิวเซียมสยาม หอศิลป์กรุงเทพลง 1919 วัดโพนะครับ วัดอรุณ จัดอยู่หลาย ๆ ที่ครับ ถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดจะเข้ามาเที่ยวกรุงเทพบ้างก็ได้นะครับ ผมว่าสัก3 วัน 2 คืนเนี่ยเข้ามาดูงานศิลปะหลาย ๆ ที่เนี่ยหลาย ๆ จุดเนี่ยผมว่ามันก็กำลังดีเหมือนกันนะ ผลงานชิ้นต่อไปนะครับ ผมว่ามันเป็นอะไรที่โคตรเฟี้ยวครับ คือมันไม่มีหาอะไรเลยครับ นอกจากไอ้หนังสือเล่มนี้ครับ แต่มันมีความซับซ้อนซ่อนเงื่อนบางอย่างซ่อนอยู่เว้ย ผลงานชิ้นนี้นะครับ มันมีชื่อว่า Revelation ในวงเล็บนะครับ of Often เหรอ Offenbarung des Johannes German Text อ๋อ มันเป็นภาษาเยอรมันครับไอ Offenbarung อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ เป็นผลงานของศิลปินชาวบูซานนะครับ สาธารณรัฐเกาหลีครับ เธอมีชื่อว่ามินอาซอนนะครับ งานของมินอาซอนเนี่ย มันอาจจะเกิดจากความจำเป็นอะไรบางอย่างเว้ย มินอาซอนนะครับมีแนวคิดต่อการผลิตผลงานศิลปะที่เกิดจากการสังเกตและตั้งคำถามเกี่ยวกับการก่อตัวขึ้นอย่างเป็นระบบของกฎเกณฑ์และคุณค่าครับ ทั้งในแง่สังคมและทางกายภาพ ผลงานของเธอเนี่ยมุ่งจะสร้างภาพแทนการทำให้การก่อสร้างของเงื่อนไขดังกล่าวนั้น มีความชัดเจนยิ่งขึ้นครับ มินอาซอนครับตีพิมพ์เนื้อหาจากคัมภีร์ไบเบิลผ่านตัวอักษรนะครับมินอาซอน ตัวอักษรมินอาซอนนะครับมีลักษณะคล้ายบาร์โค้ดครับ ไอ้ที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับเป็นตัวอักษรนะครับที่มันดูคล้ายๆบาร์โค้ดครับและจริงๆเนี่ยมันสามารถอ่านได้ด้วยนะ มันเป็นภาษามนุษย์โลกนี่แหละครับเป็นภาษาเยอรมันเป็นภาษาอังกฤษครับแต่มันสามารถที่จะอ่านได้จากบางมุมเท่านั้นครับ คือมินอาซอนนะครับเริ่มสร้างตัวอักษรเหล่านี้ขึ้นครั้งแรกจากการได้เผชิญกับสภาวะถูกจำกัดแต่ไม่แน่นอน ถูกจำกัดแต่ไม่แน่นอนแปลว่าอะไรวะ ระหว่างเรียนรู้ภาษาใหม่นะครับเคยใช้ตัวอักษรเนี้ยหลายครั้งเพื่อพิเคราะห์ถึงความสมบูรณ์ของความหมายและคุณค่าที่ถูกถ่ายทอดผ่านข้อความครับสำหรับผลงาน Revelation 12-13 นี้ ศิลปินนะครับตีพิมพ์วิวรณ์วิวรณ์คืออะไรอ่ะ จากพระคัมภีร์ด้วยตัวอักษรดัดแปลงครับซึ่งเป็นวิวรณ์บทที่พรรณนาถึงภาพสัญลักษณ์ของไตรลักษณ์อันชั่วร้ายได้แก่พญานาคและสองสัตว์ร้ายนะครับ จึงไม่เพียงตั้งคำถามเกี่ยวกับความหมายของข้อความและสื่อกลางในการสื่อสารเท่านั้นแต่ยังรวมถึงความเป็นจริงและความเสมือนจริงของความหมายอีกด้วย โอเค เอาที่ผมเข้าใจแล้วกันนะไม่รู้ว่ามันจะตรงกับไอ้ความหมายที่เขาเขียนไว้ในสูจิบัตร ที่มันเข้าใจยากสำหรับผมนี่หรือเปล่านะครับแต่คือเรื่องของเรื่องเนี่ย ไอสิ่งที่เราเห็นด้านหน้าเนี่ยมันคือหนังสือที่ตีพิมพ์ตัวอักษรนั่นแหละครับ แต่ไอตัวอักษรเนี่ยครับมันถูกยืดขึ้นไปครับ มันถูกยืดให้ดูยาวๆครับ พอมันยืดขึ้นยาวขึ้นมันก็เลยดูเหมือนบาร์โค้ดคือถ้าเราเอาภาพจากงานศิลปะของมินอาซอนเนี่ยมาบีบลงครับบีบข้างบนข้างล่างเข้าหากันเนี่ยมันก็จะกลายเป็นตัวอักษรธรรมดาแหละครับ คือไอเดียเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นการอาจจะเป็นอันนี้ผมตั้งข้อสังเกตนะอาจจะเป็นการพยายามซ่อนนะครับเนื้อหาในพระคัมภีร์คำสอนต่างๆนานาที่ มันอาจจะขัดแย้งกับ ระบบการปกครองหรืออะไรสักอย่างที่เขาไม่อยากจะให้คนเนี่ยเห็นเนื้อหาตรงเนี้ยไม่อยากให้คนได้เรียนรู้อะไรแบบนี้ไงเข้าใจไหมเขาก็เลยต้องซ่อนตัวอักษรครับด้วยวิธีการทำให้มันเป็นเหมือนกับภาพเป็น งานศิลปะเป็นบาร์โค้ดอะไรสักอย่างคือถ้าเรานั่งลงไปกับพื้นนะครับหรือนั่งยองๆอ่านตัวอักษรเนี่ยจากมุมเฉียงๆแบบไอ้เนี่ยครับแบบไอ้น้องฮันนี่เนี่ยครับเป็นน้องสาวคนหนึ่งของผมเองครับวันนั้นไปเดินดูงานศิลปะด้วยกันถ้าอ่านจากมุมเนี้ยคุณก็จะเห็นภาพมันเป็นประมาณมุมอย่างนี้ใช่ไหม คือมันจะทำให้คุณสามารถอ่านได้คุณจะเห็นตัวอักษรที่มันถูกบีบลงมาแล้วก็ดูเป็นตัวอักษรเหมือนมนุษย์มนาทั่วๆไปไง คือถ้าเบิ่งซื่อๆอย่างธรรมดาที่เราอ่านหนังสือทั่วๆไปกันเนี่ยอ่านไม่ได้หรอกเพราะตัวอักษรมันถูกยืดออกแล้วคุณไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไร ซึ่งผลงานที่จัดแสดงเนี่ยนะครับก็มีทั้งเวอร์ชั่นในหนังสือที่เห็นเป็นเล่มๆเนี่ยมันเป็นเวอร์ชั่นภาษาเยอรมันครับ เราก็อ่านมาก็ไม่รู้เรื่องอยู่ดีครับเพราะกูไม่รู้จักภาษาเยอรมันแต่ว่าถ้าเป็นภาพนะครับ ที่เขา จัดแสดงเป็นเฟรมเป็นเฟรมอยู่เนี่ยอันเนี้ยเป็นภาษาอังกฤษหลายๆคนก็น่าจะอ่านออกครับ โคตรเท่อะชอบ ผลงานชิ้นต่อไปนะครับเดินต่อไปอีกหน่อยครับก็เห็นพี่คนนี้ครับจะยืนอยู่ ท่าทางแกเฟี้ยวมากครับแล้วก็สไตล์การแต่งตัวของแกเนี่ยโคตรโดนนะครับ แกยืนอยู่คนเดียวครับไม่มีเพื่อนไม่มีฝูงอะไรทั้งนั้นครับ ยืนแยกเขี้ยวจังก้าหน้าตาก็ไม่ค่อยรับแขกเท่าไหร่นะครับผมก็ไม่ค่อยกล้าที่จะเข้าไปคุยกับแกหรอกครับ ก็เป็นผลงานศิลปะนะครับของศิลปินที่มีชื่อว่าบาตาซอริกนะครับ ปัจจเกา บาตาซอริก ปัจจเกานะครับ จากมองโกเลียครับ เป็นผลงานที่มีชื่อว่าอัลฟาครับ การอนุรักษ์และการสูญเสียมรดกทางวัฒนธรรมของมองโกเลียผ่านการเปลี่ยนแปลงทางประวัติศาสตร์เป็นธีมหลักของผลงานของบาตาซอริก บัจจกัลมาตลอดครับ ด้วยความห่างไกลทางภูมิศาสตร์วิถีชีวิตเกษตรกรรมแบบเร่ร่อนและความเชื่อเกี่ยวกับผีและวิญญาณทำให้วิถีชีวิตพึ่งพาตนเองที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาอย่างยาวนานของประเทศมองโกเลียเนี่ยได้ถูกระบบทุนนิยมล่อลวงและก็กำจัดไปครับ เขาสร้างสรรค์ผลงานไม่ว่าจะเป็นภาพวาดประติมากรรมหรือว่าวิดีโอให้คนหันมาสนใจมรดกทางวัฒนธรรมของมองโกเลียครับตลอดจนการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรม ในผลงานอัลฟานะครับในวงเล็บ Wolf เทพเจ้าหมาป่าสวมชุดทหารลายพรางพร้อมธนูลูกศรอ๋อนี่คือเทพเจ้าหมาป่าครับ ยืนทำท่าราวกับเป็นนักรบผู้กล้าหาญครับแสดงถึงความเป็นชายอำนาจและพิธีทรงเจ้า ห่างออกไปนิดนึงที่ตั้งวางอยู่ใกล้ๆกันครับเราก็จะเห็นราว ที่เป็นที่ห้อยของเหล่าแก๊สมาสครับ หน้ากากกันสารพิษนะครับ ซึ่ง เป็นหน้ากากกันสารพิษ ที่ทำมาจากดูทรงแล้วก็น่าจะเป็น ไหมพรมถักนะครับ พวกถักไหมพรมขึ้นมาสีสันสดใสเลยครับมีอยู่โอ้หลายสิบชิ้นเลยแหละมั้งครับน่าจะเป็นร้อยชิ้นได้แหละ ที่ห้อยเรียงๆต่อกันครับ มีความสวยงามนะครับซึ่งตรงนี้ผมก็ หาคำอธิบายไม่เจอครับ <laughs> มันไม่มีอยู่ในสูจิบัตรแต่ว่าผมดันเหลือบไปเห็นครับที่รูปโปรไฟล์ของตัว บาตาสลิกบาจเกาเขาเนี่ยมี gas mask พวกนี้อยู่ข้างหลังเขาครับผมก็เดาว่าน่าจะเป็นผลงานของเขาเช่นเดียวกันครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่สีสันมันดึงดูดผมมากครับ ก็เป็นอะไรที่ดูมีความย้อนแย้งอีกแล้วนะครับ gas mask เนาะเป็นอะไรที่ไว้ป้องกันสารพิษมันให้ความรู้สึกที่น่ากลัวเวลาที่เราพูดถึง gas mask ต่างๆนานาแต่ว่าเขานำเสนอออกมาด้วยสีสันสดใส แล้วก็ดูเป็นธีมปาร์ตี้ได้อะครับ นะเอาเข้าไปสวมกันคนละใบคนละใบครับแล้วก็ไปปาร์ตี้กันได้เลยซึ่งไอ้ที่ผมไม่รู้ก็คือไอ้งวงๆเป็นยวงๆห้อยต่องแต่งลงมานี่มันต้องการสื่อความหมายว่าอะไรกันแน่ แต่มันก็ดึงดูดดีนะครับอะไรห้อยๆย้อยๆเป็นท่อนๆลำๆอย่างนี้ ผลงานชิ้นต่อไปนะครับมีชื่อว่า Dragoner Panzer ครับ ในวงเล็บนะครับ Dragon Tank แปลว่ารถถังมังกร ไม่เคยได้ยินนะเคยได้ยินแต่โอ่งมังกรราชบุรีครับ ซึ่งศิลปินผู้สร้างผลงานก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยครับเป็นทายาทรุ่นที่3แห่งเท่าหงไถ่นะครับ โรงงานเครื่องปั้นดินเผาแล้วก็โอ่งมังกรจากราชบุรีนั่นแหละครับเขาก็คือพี่วศินบุรีครับหลายๆคนน่าจะรู้จักแกดีอยู่แล้ววศินบุรี สุพานิชวรภาสครับ พี่วศินบุรีนะครับเป็นศิลปินเซรามิกซึ่งอาศัยแล้วก็ทำงานอยู่ที่จังหวัดราชบุรีครับ นอกจากนี้นะครับเขายังเป็นคนที่มีชื่อเสียงทางด้านผลงานภาพถ่ายงานประติมากรรมงานศิลปะ installation ครับการจัดวางแล้วก็ศิลปะเพื่อสาธารณชน ผลงานของเขานะครับมีรากฐานมาจากความเชื่อในการเข้าถึงและความยั่งยืนของศิลปะ และด้วยความเชื่อนี้ครับเขาก็เลยก่อตั้งศูนย์ศิลปะดีคุ้นนะครับและโครงการปกติศิลป์นะครับหรือว่า Art Normal ซึ่งเป็นโครงการศิลปะเพื่อสาธารณชนโครงการแรกของราชบุรี ในงาน BAB 2020 เนี่ยครับพี่วศินบุรีครับนำเสนอผลงาน Dragoner Panzer นะครับหรือว่าในวงเล็บนะครับรถถังดากูล ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องราวยิ่งใหญ่ของจักรพรรดิเฟเดริกออกัสตัสที่1ครับแห่งแซกโซนีผู้หลงใหลในเครื่องลายครามจีน มีชีวิตอยู่ในช่วงปีพุทธศักราช 2293 ถึง 2370 ครับ ในการเจรจากับจักรพรรดิอีกองค์หนึ่งนะครับชื่อเฟเดริกเหมือนกันครับแต่เป็นเฟเดริกวิลเลียมที่1แห่งปรัสเซีย คือเฟเดริกแห่งแซกโซนีกับเฟเดริกแห่งปรัสเซียนะครับ จักรพรรดิเฟเดริกแห่งแซกโซนีเนี่ยนะครับได้แลกเปลี่ยนทหารม้านะครับ600นายซึ่งเป็นที่รู้จักกันในนามของดรากูล ทหารม้า600นายเนี่ยคือดรากูลนะ กับคอลเลกชันแจกันเครื่องลายครามสีน้ำเงินขาวจำนวน151ชิ้นครับ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับแจกันเหล่านี้ก็เลยเป็นที่รู้จักกันในชื่อแจกันดรากูลนะครับหรือว่าแจกันทหารเพราะว่าเอาทหารเนี่ยไปแลกมาเขาก็เลยเรียกตามกันอย่างนั้นแหละมั้งครับ ในศตวรรษที่18ที่ยุโรปรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับเครื่องลายครามเป็นวัสดุล้ำค่าจากประเทศจีนครับและเป็นศิลปะวัตถุที่มีคุณค่าควรค่าแก่การสะสมอย่างยิ่งครับ จักรพรรดิเฟเดริกแห่งแซกโซนีนะครับเลือกที่จะสถาปนาความรุ่งเรืองของเขาด้วยการสะสมแจกันเครื่องลายครามของจีนในขณะที่จักรพรรดิเฟเดริกแห่งปรัสเซียนะครับเลือกที่จะสถาปนาความรุ่งเรืองของเขาด้วยการให้ความสำคัญกับการขยายกองทัพเพื่อต่อสู้ในสงคราม ดังนั้นพี่วศินบุรีนะครับจึงสร้างรถถังเครื่องลายครามสีน้ำเงินขาวเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการแลกเปลี่ยนมูลค่าซึ่งมันได้สื่อถึงเส้นทางที่ผู้คนได้เลือกเอาไว้ครับเพื่อให้ได้มาซึ่งเกียรติยศและอำนาจของตนครับ คุณเลือกได้ครับว่าคุณจะเอาอะไรมาเป็นเครื่องชี้วัด บารมีอิทธิพลอำนาจความเจริญรุ่งเรืองของคุณครับ อุ้ย มาแล้วครับ ดอกดาวเรืองยกมือไหว้ คนที่ใครๆก็กล่าวขวัญถึงนะครับ เราได้ยินชื่อของบุคคลที่ดูคล้ายๆคนในภาพนี้กันหนาหูมากนะครับในช่วงที่ผ่านมา ทีแปลงนะครับ ดูแนว ผมเห็นงานแล้วรู้สึกเหมือนหนังสือปลื้มอ่ะไม่รู้มีใครรู้จักหนังสือปลื้มหรือเปล่าเป็นหนังสือแมกกาซีนนะครับภาพล้อ ที่จะเน้นเขียนภาพล้อของเหล่าคนดังครับที่แปลงหยาบๆนิดนึง แต่ก็ดูแล้วได้อารมณ์ครับ ผลงานชิ้นต่อไปนะครับน่าจะเป็นเซตต่อไปมั้งเป็นผลงานของศิลปินที่มีชื่อว่า โอ้เป็นสาวสวยด้วยครับคุณลำพู กันเสนาะนะครับ มีหลายชิ้นหลายผลงานนะครับ ลำพู กันเสนาะเนี่ยสร้างชื่อเสียงขึ้นมาจากผลงานจิตรกรรมที่มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นครับติดตาผู้ชมเปี่ยมด้วยอารมณ์ขันอันสนุกสนานโดยมากเป็นเรื่องราวใกล้ตัวที่ผสมผสานจินตนาการทั้งเรื่องราวของตัวเองของครอบครัวเพื่อนฝูงจนไปถึงผู้คนและเหตุการณ์ต่างๆในสังคมที่ทุกคนคุ้นเคยในชีวิตประจำวัน ตลอดจนวัฒนธรรมต่างๆที่ครอบงำซึมซาบอยู่ในวิถีชีวิตของคนไทยตั้งแต่งานบวชพระในสังคมชนบทประเพณีสงกรานต์ที่อยู่ในสังคมร่วมสมัยสังคมก้มหน้าและการเสพติดสมาร์ทโฟนความสุขของคู่รักตายายหนุ่มสาว เลยไปจนถึงเรื่องราวของบุคคลสำคัญทั้งในคณะรัฐบาลไทยหรือประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะครับ เหล่านี้ครับคุณลำพูสาวสวยนะครับจะเลือก character บุคคลและสร้างเรื่องราวให้กับพวกเขาครับพร้อมกับการขยายใบหน้าให้ใหญ่ขึ้นจงใจให้มันเหมือนกับ การเขียนภาพล้อเลียนเสียดสีนะครับ โดยใช้ทักษะการวาดภาพเหมือนที่เต็มไปด้วยฝีมือที่สูงยิ่งครับ ขับเน้นด้วยรอยแปรงฉวัดเฉวียน ก้อนสีที่หนักแน่นแสดงพลังทางอารมณ์ของตัวแบบแล้วก็อารมณ์สนุกสนานของตัวเขาเองครับ ผ่านหน้าตาบูดบูดเบี้ยวเบี้ยวเป็นมดเขียว V3 นะครับ บางทีก็เจ็บปวดบางทีก็เฮฮาหัวเราะร่าเริง หน้ามันจะเสืออารมณ์อ่ะหน้ามีลุกหน้ามีอารมณ์อยู่ในนั้น มันเป็นการสะท้อนถึงโรงละครแห่งความเป็นมนุษย์ที่คล้ายกับอุปรากรบนเวทีขนาดใหญ่ ที่ต่างคนต่างก็ร่ายรำและแสดงบทบาทของตัวเองในบริบทต่างๆกันไปครับ น่าจะเป็นสายจิกกัดที่ระดับความแซ่บนี่ก็ได้ใจเหมือนกันนะ หลายๆภาพที่เห็นเนี่ย ก็ดูจะมีความทะเลนทะลึ่งตึงตังจังเลยจังเลยดีเหลือเกินครับ ก็อย่างเซตนี้ครับเป็นเซตของไอพี่หัวทองคนเนี้ย ดูน่าจะเป็นนักเรียนโข่งนะครับ มันจะดูเหมือนหรือไม่เหมือนกับใครก็ตัดสินใจกันเอาเองครับ อย่างเช่นภาพนี้ครับที่ผมรู้สึกว่ามันอร่อยดี คือเป็นภาพที่พี่หัวทองนี่ก็ส่องกระโปรงน่าจะเป็นนักเรียนหญิงนะครับ คนผิวสีหรือยังไงนี่แหละ คือมีการผสมผสานเอาเรื่องราว ที่เป็นข่าวของโลกนะครับเอามาผสมกับความเป็นวัฒนธรรมไทยครับ กลิ่นอายของความเป็นไทยกับอะไรที่มันเป็นสากล หรือว่าจะเป็นภาพนี้ครับไอ้โครงนี้มันก็เอาดินสอรอเพื่อนๆที่กำลังก้งโค้งจะนั่งลงมาสุยตูดเพื่อนนี่แหละครับ ทั้งเหลืองแดงเลย เปรียบเทียบได้ดีครับ เคยเล่นไหมตอนเด็กๆสายจังเลยจังเลยน่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับอะไรแบบนี้ หรือว่าภาพนี้ครับแดกกินหรูอยู่สบายในขณะที่หลายๆคนต้องกลายเป็นซอมบี้ น่ารักกลุ้มกลิ่มจิ้มจุ่มดีครับ เสียดสีมีความล้อเลียนมีความเอาสัญลักษณ์บริบทต่างๆ ที่มันอยู่ในสังคมไทยเนี่ย ไปใส่เพื่อที่จะปรุงรสชาติให้งานของภาพเนี่ยมันอร่อยขึ้น ชอบครับดูมีความยียวนกวนโอ๊ยก็เป็นกำลังใจให้ศิลปินนะครับ งานศิลปะในเทศกาล BAB 2020 นี่มีความหลากหลายมากๆนะครับอย่างผลงานชิ้นต่อไปครับเป็นผลงานจากศิลปินชาวจีนครับ เป็นเกมคอมพิวเตอร์ว่ะ เป็นคอมพิวเตอร์เกมอ่ะ ศิลปินนะครับมีชื่อว่าลู่หยางครับกับผลงาน The Great Adventure of Material World ก็คือการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ของโลกแห่งวัตถุ รู้สึกว่าในห้องจัดงานเนี่ยมันมีเกมที่คุณสามารถที่จะไปนั่งเล่นได้ด้วยนะแต่ผมเดินผ่านไปแต่ไม่ได้เล่นครับ อาจจะไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้น รูปแบบความตายอเพศวิถี ความเจ็บปวดทางจิตตลอดจนโครงสร้างทางระบบประสาทของทั้งบรรดาสิ่งมีชีวิตและเหล่าทวยเทพครับอันเป็นที่เพ้อฝันและแปลกประหลาดของลู่หยางนะครับศิลปินมัลติมีเดียแสดงออกมาให้เห็นผ่านผลงานที่มีความกลมกลืนระหว่างโลกความจริงและโลกเสมือนจริงครับ ซึ่งสามารถอธิบายได้ว่าเป็นการโอบรับปัจจุบันที่การบรรจบกันของโลกความจริงและโลกเสมือนจริงเป็นความเป็นจริงที่เราอาศัยอยู่ เหมือนกับ ครั้งที่แล้วนะมีศิลปินท่านหนึ่งครับงานแฟนตาซีมั้งถ้าจำไม่ผิดพูดถึงเรื่องของโลกความจริงกับโลกเสมือนจริง เธอมักจะทำงานร่วมกับนักแสดงนักออกแบบ นักวาดภาพประกอบและนักแต่งเพลงครับ โดยผลงานของเธอเนี่ยครอบคลุมตั้งแต่ภาพยนตร์แอนิเมชัน3มิติ ศิลปะจัดวางวิดีโอเกม โฮโลแกรม นีออน Virtual Reality นะครับ จนถึงการปรับแต่งซอฟต์แวร์ และมักจะมีการอ้างอิงถึงมังงะและอนิเมะญี่ปุ่นอย่างชัดเจน ผลงาน The Great Adventure of Material World ในปี 2562 ของลู่หยางนะครับ เป็นผลงานแฟนตาซีดิจิตอลที่จัดเต็ม เต็มไปด้วยกลิ่นอายไซเบอร์พังนัวครับ ผสมผสานกับเทคโนโลยีอันเหลือเชื่อ และศาสนาในเชิงประสาทวิทยาศาสตร์ครับ โดยมีเทพเจ้าและปีศาจตามความเชื่อของชาวฮินดู จีน ทิเบต และก็ไทย เป็นแรงบันดาลใจสำหรับการพิจารณาเชิงอัตถิภาวะนิยมของเธอนะครับ ลู่หยางเดินทางมาประเทศไทยเพื่อสำรวจสวนประติมากรรมที่อุทยานนรกสวรรค์ วัดแสนสุข สุทธิวราราม จังหวัดชลบุรี โดยเธอเริ่มหลงไหลในจินตนาการเกี่ยวกับการลงโทษภายใต้บริบทบริโภคนิยม ความเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติและทางไสยศาสตร์ และการมองเห็นโลกหลังวันสิ้นโลก ในเกมคอมพิวเตอร์ของเธอครับ เทพเจ้าและอวตารจากภพภูมิต่างๆ มาปะทะกัน เส้นทางการหลบหนีในโลกดิจิทัลจำลองนะครับ สามารถมอบความรู้สึกพึงพอใจและสูญเสียจากความเป็นจริงชั่วขณะ ด้วยความเร็วสูงผ่านเทคโนโลยีอันเหลือเชื่อ ล้ำครับ ฟังดูล้ำ ศิลปะมันไม่ได้ถูกจำกัดอยู่กับรูปแบบเดิมๆอีกต่อไปแล้วครับ ก็ยังมีงานศิลปะอีกหลายๆชิ้นนะครับที่น่าสนใจ จากศิลปินรุ่นใหญ่รุ่นเล็กทั่วๆโลกเลยครับ อย่างเช่น อ้ายเหวยเหวยครับก็เป็นศิลปินชาวจีนนะครับจากกรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนครับ หรือว่าจะเป็นงานภาพความหลังในวัยเยาว์ของเราในห้องเรียนครับของลีอันโดเออริชครับศิลปินจากอาร์เจนตินา ที่เป็นห้องให้เราได้เข้าไปนั่งนะครับแล้วก็มี กระจกสะท้อนให้เราเห็นตัวเราเองครับในห้องเรียนในวันวาน เหมือนมันเป็นจิตวิญญาณของเราที่เข้าไปอยู่ในนั้น หรือว่าอย่างงานศิลปะของโยโกะโอโนะครับ หลายๆคนน่าจะรู้จักโยโกะโอโนะนะครับก็คือเป็นภรรเมียของจอห์นเลนนอนนั่นแหละครับ เธอทำงานเป็น งาน performance art มั้งครับ เรียกว่าอะไรเดีย แต่มันเป็นคลิปอะที่คุณจะต้องมานั่งดูเองครับแล้วคุณก็จะรู้สึกถึงความเฟี้ยวของ ท่านโยโกะโอโนะครับหวานใจคุณนายของท่านจอห์นเลนนอนเขาครับ ขอบคุณทุกผลงานศิลปะ ขอบคุณทุกศิลปินครับ ขอบคุณทีมงานทุกคน ขอบคุณผู้จัดงานที่ทำให้งานนี้เกิดขึ้นมา ให้เราทุกคนได้รับชมกันนะครับ สำหรับใครที่อยากจะร่วมสนุกนะครับลุ้นรับตัวของสูจิบัตรของงาน BAB 2020 นี้นะครับ หนาพอสมควรเลยครับ มีผลงานของทุกศิลปินนะครับที่แสดงใน BAB 2020 นี้ พิมพ์สีสีตลอดทั้งเล่มนะครับ ก็กติกาเหมือนเดิมแชร์คลิปไหนก็ได้ครับของอสมการ แล้วก็พร้อมบอกเราหน่อยว่า คุณดูอสมการ คุณติดตามอสมการเนี่ยคุณชอบคลิปไหนหรือว่าชอบอะไรในอสมการ หรือว่ามีเรื่องไหนไหมที่อยากให้เราทำเพิ่มเติม หรือเราปรับปรุงเพิ่มมากขึ้นครับ เลิกหลอกตัวเองยอมรับความจริงทำในสิ่งที่รัก